สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านที่ตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะครับมื้อนี้มีงัวมาฝากคือเขาครับอ่าครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์เพิ่งสั่งมาลงรถนี่ครับนี่ ลงจึกทายเลยนะครับเนาะทายลงแรงนี่นะครับเนาะอ่ามื้อนี้กับมื้อเป็นมื้อของวันที่เจ็ด มีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมื้อนี้วันที่เจ็ดนะครับเนาะนี่ครับยืนปานภูเขาครับแม่นี่ แม่นี่มีความสูงอยู่ ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ สีมาเฉียดร้อยหกสิบนาะครับเนาะแม่นี่เนาะครับเนาะนี่ครับอาจารย์ตัวสร้างเพิ่นมาแล้วครับนี่ลงรถปุ๊บมาหันนะครับพร้อมลูกเนาะครับเนาะ นี่พายางเบิ่งอ้อมจักหน้อยนะพี่น้องเนาะ พาเบิ่งยางอ้อมจักหน้อยครับนี่พาเบิ่งท่านดาก อ่ะเป็นงัวแม่สี แดง แดงเรื่อยๆครับบ่แดงเข้มแต่ว่าลูกเพิ่นนี่สุดยอดนะครับเนาะ ลูกเพิ่นนี่แดงเข้มนะครับเนาะ นี่มาใหม่ผมก็บ่กล้าไกลมันบ่ได้ลูก เพิ่งสิได้ เดือนกว่าๆครับ สิเข้าสองเดือนนี่นะครับเนาะเดือนกว่านะครับลูกเพิ่นเนาะครับเนี่ยเป็นลูกสาวนะครับเนี่ย งัวแม่นี่ เพิ่นได้ลูกสาวนะครับโอ้ลูกโก้ครับอ่ะครับลูกมันไม่หนาครับ ลูกตัวนี้เป็นลูกของ cy ศูนย์เก้าหกเบิ่งดากเลยครับนั่น กกขาใหญ่ไม่กกขาใหญ่ครับเล็บลูกงามครับ กีบมาเลยเล็บมา กีบเล็บแม่ก็งามครับ นี่แม่ลูกโคมนี่ครับ อ่าแม่ลูกโคมนี่มีใบเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกตัวนี้นี่เป็นลูกของ cy ศูนย์เก้าหกนะครับเนาะ เป็นลูกของ cy ศูนย์เก้าหก ใบมันส่งไปเฮ็ดใบเพชรครับกำลังสิจด เอฟ หนึ่งนะครับเนาะ อ่าลูกตัวนี้ ตัวนี้ก็มีใบคือกันครับแม่มัน ลูก เพิ่น ซี วาย นี่ก็มีใบคือกันครับ หรือพี่น้องถ้าเถ้ารอเบิ่งไอ้ใบก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าสิเปิดไว้ก่อนนะครับเนาะ คันท่านยังยังบ่มีคนสิเอานี่ก็ ผมก็สิรอทายตอนช่วงเอาใบเพจมานะครับ เพราะว่าผมส่งไปเฮ็ดไอ้ใบใบอยู่ครับเนี่ย ส่งไปเฮ็ดจด เอฟ หนึ่งนะครับเนาะอ่าตัวนี้จด เอฟ หนึ่งนะครับนี่ ลูกของ ซี วาย ครับจด เอฟ หนึ่งมาให้เรียบร้อยแต่งขงแต่งเขาไปให้เรียบร้อยนะครับเนาะ โอ้แม่เพิ่นนี่อ่างหน้ามาหลายครับแต่บ่มันบ่แม่นประเภทแดงเข้มนะครับเนาะ แดงพอดี แดงเรื่อยๆนะครับ นมดีสีเต้าครับงวดตัวนี้ลูกแรก สูงร้อยห้าสิบห้าบวกชนร้อยหกสิบ มาใหม่ๆก็บ่กล้าวัดแล้วครับบ่กล้าเข้าใกล้ยามมันเตะนะครับเนาะ เพราะว่าลูกน้อยมันมันก็หวงบ่ว่าแต่ว่าบ่แต่คนว่าแต่สัตว์นะครับลูกน้อยอยู่สิเนาะครับเนาะ ก็หวงลูกครับเนาะนี่ครับโอ้ลูกขาใหญ่ขาลูกใหญ่ครับ เดือนก็กว้างนี่ครับนี่สิเข้าสองนี่ครับนี่ ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ ลูกแรก ลูกของ cy ศูนย์เก้าหกครับ แม่เพิ่นก็มีใบทับมาด้วยครับแม่เพิ่นน่ะลูกเพิ่นนี่ ส่งใบไปเฮ็ดไปจด F เอ่อไปจด เอฟ หนึ่งครับส่งไปไปเอาใบเพชรเนาะครับว่าง่ายครับ นี่ครับนี่แม่นี่สูงร้อย ห้าสิบห้าชนร้อยหกสิบครับ จากห้าสิบห้าไปหาร้อยหกสิบครับนี่น้ำดีครับแม่เนี่ยน้ำดีทำโตเน่า ลูกสาวของ cy ศูนย์เก้าหกเบิ้งยางด้วยครับนะ ยางดาก ปีเอเลียนเลยครับคุณนะ เพิ่นก็สีห่วงลูกแน่จักน้อยนะครับเนาะอืมสีห่วงลูกแน่จักน้อยเพราะว่า เอาลงมาบ่แม่นเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาครับผู้ใดอยากเป็นเจ้าขี้เจ้าของครับนี่ ราคานะครับเนาะหนึ่งแสนห้าพันบาทครับพร้อมส่ง ล่อใบ F ก่อนกันเลยครับอ่าล่อใบไอ้ใบเพศกันนะครับเนี่ย ใบเกิดเพิ่นส่งไปจด เอฟ หนึ่งครับนี่ตัวนี้ เอฟ หนึ่งนี่พี่น้องส่งไปจดด้วยนะครับเนาะ กาสีเพิ่นก็ว่าหมอก็ว่า ก็ประมาณเดือนเพิ่นว่าได้อยู่ แต่ใบใบเกิดเนี่ยเพิ่นมีหรอครับแต่ว่าส่งไปอั่นไปจด F ไปเฮ็ดใบเพศใบขาวๆไหมครับ ใบที่รับรองจากสมาคม บรามันแห่งประเทศไทยนะครับนี่นี่ครับลูกสาวด้วยครับนี่ เอาเฝ้าเฝ้าจองรถด้วยครับนี่ ถ้าเอาไปก่อนก็ผมก็สิส่งใบไปให้น้ำกลนนะครับเนาะ ผู้เดียวไปต่อนี่ก็งามนะครับเอาไปไปหาต่อนี่งามครับนี่ สัวเพิ่นนี่ได้ แปดเดือนก็ราคาเป็นแสนหมดเลยครับเนี่ย แม่เนี่ยแม่จดเอฟนี่ครับนี่แม่น้อยนี่ครับนี่ เจ็ดแปดเดือนนี่ราคาเป็นแสนแล้วนะครับเนาะ ถ้ามีใบเพชรเนาะครับเนาะ มีใบเพชรใบสีขาวๆเนี่ยพี่น้อง ใบที่จดไอ้ สมาคมจากไอ้สมาคมบามันนะครับ ที่จดสายเลือดนะครับเนาะ ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งนะครับแม่เพิ่น กับก็มีพอดีกันครับก็มีใบคือกันนะครับเนาะ หรือพี่น้องถ้ารอรอบรุ่นกันเลยเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดอดใจบ่ไหวนะครับเนาะเอาเลยครับส่งใบให้น้ำกลนนะครับเนาะนี่ มันนี่ลงให้เบิ่ง ด่วนๆเลยครับสั่งปุ๊บ <laughs> ลงปั๊บเลยนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องถาเบิ้งหลายท่านหลายคนถาเบิ้งอยู่นะครับเนาะ บ่กล้าไปรูปนะครับบ่กล้าไปบายนะครับเนื่องจากงัวแม่ลูกอ่อนนะครับ บ่ว่างัวบ่ว่าหมาเลยครับนี่ ก็สิห่วงลูกจังน้อยนะครับนี่บ่กล้าเข้าใกล้มันได้บ่กล้าไปจับเนาะ นี่ครับ โอ้ คักครับคัก มีสูงนี่มีร้อยห้าสิบห้า ไปหาเลยเพราะมันเพียงหน้าผากผมเนาะจากกากยืนอยู่เนี่ยเนาะ เพียงหน้าผากผมครับนี่ หน้าผากผมนี่คือร้อยหกสิบหรอครับนี่คือการกะให้เนาะครับเนาะ ห้าสิบห้าขึ้นแน่นอนครับไอ้เครื่องขึ้นนะครับแต่ว่าสิถึงหกสิบบ่ถึงนั่น มันกับประกาศไปบายเอาเนาะครับเนาะ <laughs> มันประกาศไปไกลบันได เอาพี่น้องท่านใดอดใจบ่ไหวครับ บ่อยากล่อใบ อยากได้ก่อน สั่งจองมาเลยครับส่งให้ฮอดบ้านฮอดที่ครับฮอดบันไดนะครับในราคาหนึ่งแสนห้าพันบาท หนึ่งแสนห้าพันบาทครับส่งฮอดบันไดกักนะครับเนาะ ราคาส่งนะครับ เพื่ออยากได้ก็ทักมาต่อรองเอานะครับ หันเอาไปแล้วก็ผมก็จะส่งใบเพชรให้น้ำกลนะครับเนาะ ใบจด เอฟ หนึ่งของของสาวน้อยนะครับนี่ ใบจด เอฟ หนึ่งของลูกเพื่อนนี่ครับผมก็จะส่งให้นะครับเนาะนี่ครับนี่ อู้ลูก เค เอฟ ไอ้ลูกอัน ศูนย์เก้าหกนี่ครับนะลูกซีวายนี่ครับนั่น เนื้อหนังมังสานี่ บ่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้ได้พอมาเลยครับนะ ประเภทหนาหวานจ้วยครับ นี่ว่าสิสองเดือนนี่ได้ครับนี่ เฮ็ดหยังให้เรียบร้อยเบิ่ง เบิ่งน้ำเพิ่นมาเต็มเลยครับน้ำน้ำลูกเพิ่นเต็มเต็มเปี้ยเลยนะครับเนาะ เอาหีดนมต่อป่ะนี่ โอ้อยากไปจับเมียมันเด่นบ่กล้า ครับคันเป็นงัวเฮาแล้วก็เขาคอกเนี่ยก็รูปซ้ายรูปรูปแรงรูปคำ รูปเสารูปคำมันก็ไอ้ ก็คุณดอกครับ กู้งามครับเนี่ย เอาเบิ้ง จะจะเลยครับเบิ้งหนุนอย่างน้อยนะครับเนาะ เบิ้งความสวยสวยความงามของเพิ่นนะครับเนาะ โอ้โหครับงามทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่ ตัวนี้แม่เพิ่นเนี่ยบ่ได้ติดเครื่องเนาะครับเนาะ บ่ได้ติดเครื่องแม่เพิ่นนะครับเนาะนี่บอกกันบ่ได้ติดเครื่องแต่นมสวย หางนี่ฮอดเรียบน้อยเลยครับหางฟ้อยหางงาม กกหางดีหางเหยียดตรงดีนะครับเนาะนี่ครับ เล็บสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเล็บสวยทั้งแม่ทั้งลูก ก็ได้สดแล้วครับนี่คือลูกแรกของเพิ่นครับเนาะนี่คือลูกแรกของเพิ่น โอ้ยังยืนงามดีครับแม่นี่ครับนี่ ลูกสาวนี่ ผู้ใดอดใจบ่ไหวบ่ทาใบเพศก็สั่งเลยเนาะครับเนาะสั่งเลย นี่ครับออกจากแม่มาแล้วผมสิลักลอยไปบายลูกมันก็นะ ลอยไปบายลูกมันจากบาทจนหินออกจากแม่มาแล้วครับ เอาเบิ่งยางครับดากตีเลยครับเนี่ย ยางดากตีครับลูกซีไว้ด้วยครับนี่ พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้โห ให้บายแน่อีละสาวหน่อย โอ้ยเอานี่ครับบายได้ได้ ไม่หนาครับ ไม่เบิ่งน้ำไตน้ำรางมึงหางไงครับครับ โอ้ โอ้ครับช่วงล่างเพิ่นครับ แข้งขาโอ้ ขาใหญ่ครับทีละมึง ใส่กล่องขาด้วยครับนี่ใส่กล่องขาอย่างดีเลย นี่ โอ้งามครับงาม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  โอ้เดียใจครับ งามหลายครับงามหลาย นี่ครับไม่ครับ ลูกสายลูกสาวของ cy ศูนย์เก้าหก นะครับเนาะนี่ นี่ครับนี่ละของแท้ครับมีใบ เกิดใบหยังด้วยครับแต่ว่าใบเกิดในส่งไปเฮ็ดใบเพชรนะครับส่งไปจด เอฟ หนึ่งอยู่นะครับเนาะอ่าถ้าพี่น้องล่อใบ เอฟ หนึ่งก็ได้นะครับเนาะ ถ้าถ้าเบิ้งเพิ่นสิจดมานะครับ หมอเพิ่นก็ว่าเดือนหนึงนี่แหละครับได้ พี่น้องถ้ารอช่วงนั้นจะได้ท่านท่านบ่มีคนเอาก่อนนะครับเพิ่นจะลงอีกทีนึง เพิ่นนะครับแม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นโอ้ยืนโชว์เลยครับนี่ เอาย่างเบิ่งนี่ล่ะย่างโชว์เพิ่นเบิ่งแหน่ เอาย่างที่สวยเด้อเอาย่างงามๆอ่านี่ครับผู้ใดอยากของงามแล้วครับบัดนี้ ได้ของงามของสวยนะครับเล่นโดนพอทีนึงเด้อครับนี่ ราคานี่แต่ว่าลูกเพิ่นติดติดดำนี่ครับนี่ลูกติดไอ้โบสได้นะครับติดดำนี่ เครื่องเพชรดำนะครับนะนี่ลูกเพิ่น หูดำ โอ้งามงามครับแม่นี่งาม อ่ะพี่น้อง มักทักได้นะครับเนาะในราคา หนึ่งแสนห้าพันบาท รับส่งฮอดบันไดบ้านกักเลยเนาะครับเนาะ ครับเอายามหาแม่มึงละละยามหาลูกหาแม่มึง พูดนะครับโชว์นะครับนี่ นางงาม คนสวย คนสวยคนงาม เอาเบิ้งโดนจักหน่อยนะครับเนาะ เบิ้งโดนจักหน่อยเบิ้งความงามมันโดนจักหน่อยเนาะ บ่ต้องลังเลใจเด้อครับคันอยากได้นะครับเนาะเงินในกระเป๋าห้อยเฮานะครับเนาะแต่ผู้มักแบบนี้สีนี้นะครับเนาะ มาคมงามๆแบบนี้นะครับ บ่ต้องลังเลใจครับสั่งจองมาเลยนะครับเนาะอ่าครับไผจองก่อนก็ได้ก่อนนะพี่น้องเนาะเปิดโอกาสให้ผู้เพิ่นจองก่อนนะครับเนาะ จองแล้วก็ส่งเงิน มัดจำแล้วก็ส่งเลยครับ ส่งเงินมัดจำกันส่งเลยครับ ในราคาหนึ่งแสนห้าพันบาทอ่าพี่น้องราคาดี หรือถ้ารอใบเพชร ก็ได้ครับ ถ้ารอใบเพชรราคาก็อาจสิมีอัพขึ้นก็ได้เด้ครับ <laughs> บ่แน่นอนนะครับเนาะ ถ้าได้ไปนี่ผมก็จะส่งใบเพชรน้ำก้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ส่งใบจด เอฟ หนึ่งให้เนาะครับเนาะอืม ไปส่งใบจด F F เป็น เอฟ หนึ่งนะครับงวดตัวนี้เนาะ จาก สมาคมบรามันแห่งประเทศไทยครับ ครับคลิปนี้นี่จบอยู่นี่นะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ ผ้ามาเอา งามๆเลือดสูงๆนะครับเนาะ พอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ